เอาล่ะก็สวัสดีด้วยนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในเกม Blox Fruits วันนี้เราก็จะมาเล่น Blox Fruits นั่นแหละ ผมจะมาฟาร์มตั้งแต่เวล 275 ถึง 285 นะครับ เพราะว่าช่วงนี้ผมก็ขี้เกียจไปเยอะมาก โจโจโจมาจังหวะนี้ผมก็เบรกแดนซ์ไปตีป้อมได้แล้ว โอเคจบไปแล้วสำหรับ quest หนึ่งนะครับ
ผลประตูนี่ก็สวยเหมือนกันนะเนี่ยผลไม้ผลแรกในเซิร์ฟนี้เนี่ยก็คือผลประตู
บวกไป ใส่มันดีกว่า โอเคนะ เราจะต้องฟาร์มต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆเลย เพราะว่าช่วงเนี้ย ก็ยิงไปนะเรียกไม้ครบ แล้วมันก็ไม่ค่อยมีอะไรแล้วด้วย ผมก็ฟาร์มไปให้มันเวลตันอย่างนั้นผมจะได้เอาไปอวดเพื่อนแค่นั้นนะ ผมก็ตีไปเรื่อยๆนะครับ จังหวะนี้ก็ไม่มีอะไรมาก แต่เรียกว่าสนุกมาก หลังจากที่ผมได้ skill แมกมามาใหม่ โอ้ dash dash ยิงล่อ ยืนรอดูก่อนนะ ผมเห็นทีด้ายิงไป 2 3 4 5 เฮ้ย 6 เฮ้ยทำไมมันไม่ได้ อ๋อ มันไม่ยอมตามมานี่อีก เลยตีไป โป้ม เดี๋ยวก็น่าจะมี EP 2 นะครับ อันนี้ก็น่าจะเล่นจนกว่าเวลผมจะตันหรือไปหาดาบโอเด้ง ก็เล่นกันยาวๆ ไม่มีอะไรมาก สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปกดติดตามและก็กดไลค์ได้เลยนะครับ หรือกดบันทึกไว้ดูก็ได้ ขอให้มียอดวิวมาสักทีเถอะ เพราะว่าไม่ค่อยมีแล้ว ส่วนมากที่กด Subscribe ผมก็เป็นเพื่อนผมเท่านั้นแหละ ผมได้ผลแมกมามาจากการสุ่ม ตอนแรกผมสุ่มได้ผลน้ำแข็งนะ แต่ผมก็ขี้เกียจ ผมก็ จะขอตัด ไปก่อนนะครับ
ตอนนี้เจอผลสีฟ้าอีกแล้วนะ ตาย ที่ไปเอาผลไม้ก่อน2,000ผ่านมา3 ชั่วโมงแล้ว เจอเรือกันสองเจอโยนไปให้ 3 ชั่วโมงที่16 โอ้โห โซซาสีฟ้านี่ก็ ตอนนี้ผมก็จะไปแล้วเราจะไปแล้ว ไปที่ นี่ โอเคตอนนี้เวลาก็เกือบจะ 4 ชั่วโมงแล้วนะ ผมเนี่ยก็จะสุ่มผลไม้ได้ละไปที่เกาะเต่า แล้วกูเจออะไรครับเป็นต้องกูโอ้โหให้ผมรออีก0 0 0 0ได้เลยเราเจอโบ แรนดอมฟูดโอ้โห นี่คือผลไม้ผลที่12งั้นเลยโยนทิ้งทะเลเลยหลอกไปซะออกเรือ4 ชั่วโมงกับอีก9 นาทีหวังว่าเลือดเรือ900จะทน
โอเคนะครับ หลังจากตอนนั้นตอนนี้ผมก็ขึ้นมาอยู่บนเรือ แต่เรือผมมันบั๊กครับ มันขึ้นไม่ได้ ผมก็เลยจะต้อง มาดูกัน ตอนนี้ผมคิดว่าตัวเองกำลังแหลกอยู่ แต่มันก็ไม่ได้แหลกนะครับ มันเป็นบั๊กที่เรือมันนั่งไม่ได้ ผมก็เลยกระโดดไป ผมกระโดดก็ไปได้ไม่ไกลมาก ก็อีกไม่นานเดี๋ยวก็ถึง แต่ก็อาจจะมีตายบ้าง กระโดดไปอย่างเมามันนะครับ ดาบแชงคุดผมเพิ่งทำมาได้เมื่อเช้านี้ นี่เองหลังจากตอนที่ผมตัดคลิป และหลังจากนี้ผมก็จะมาสุ่มผล ซึ่งผมก็เดาได้เลยว่าเกลือแน่นอน
Never stop learning. To unlearn and relearn, it's
โอเคนะครับ ไปกันเถอะ
You give yourself grace to take it all in.
ตอนนี้ผมก็มาอยู่ในเซิร์ฟวีของไอ้พวกโป แย่ ผมมาอยู่ตรงที่มันเป็นบั๊ก เขตปลอดภัยผมก็เลยสุ่ม เปิดออกมาได้ผลหนามผมก็เลย ไม่ได้คิดอะไรมาก โยนทิ้งครับ ทิ้งอย่างเดียวเลย ทิ้งไปเลยครับ ไม่ได้แต่พอผม เผลอไปกดจัดเก็บ วาง เรียบร้อย โอเค กลับไปเกาะทะเลทรายเอ้ยผมลืมไปว่า warp ผมอยู่เกาะที่ เกาะทะเลทราย โอเค มาต่อยลิงจอสักนิดนึง แล้วก็ไปกันครับ ตอนนี้จะมีเสียงพากย์กับไม่มีเสียงพากย์นะครับที่ไม่มีเสียงพากย์ก็คือ ผมพยายามตัดแล้วแต่มันตัดไม่ทัน ขี้เกียจนั่นแหละ ผมก็เลยยอมตายไปก่อนเลย ผมก็ไม่คิดอะไรนะ ผมมาเห็นแชงคูสผมก็เลยรู้สึกอยากตีมัน แต่ ผมจะบอกให้เลยว่า ผมตายเพราะเจ้านี่บ่อยมาก เราดูได้เลยนะครับ ผมจะตายจากนี้บ่อยมาก ตอนที่มันกำลังจะตายนะผมก็ ทำอะไรไม่รู้ เนี่ยนี่ก็เตะไม่โดน อันนี้โดนนะ ผมก็โง่ลืมเปิดฮาคิ และ ผมก็จะหยุดภาคแล้วก็ไปต่อที่ อื่นนะเพราะว่าผมขี้เกียจมาภาคตอนที่ผมมาสู้ซ้ำๆบ่อยๆอย่างเงี้ย มันน่าเบื่อ
ขุดกล่องได้ไหมโอ้ยกล่องนี่มาอยู่บนต้นไม้แล้วก็ตรงน้ำอีกหนึ่งตอนนี้ก็เข้าสู่ช่วงกลางวันแล้ว เจอแล้วนะคนขายผลไม้แล้วนะมาดูซิมันเป็นผลไม้อะไร Rarity Venom หมอผมก็ไม่อยากใช้เฉย Venom เจอที่แล้วก็มากับตบท้าย เหลืออีกประมาณ9นาทีนะผมจะสุ่มผลไม้ได้อีกครั้งตอนนี้เวลาผ่านมา5ชั่วโมงกับอีก55นาทีแต่เป็นหนึ่งซึ่ง เฮ้ยคือป่าปิรันย่าก็ไล่ตีพี่จังเลย โอ้โหมันจนป่าปิรันย่าตีตายโอเคผ่านมา5ชั่วโมงกับอีก58นาทีไอ้เจ้าทะเลตัวนั้นน่ะเป็นของผมเองผมเสกเรียกมันมาผมจะเสกเรียกมันมาโจมตีไอ้เรือโจรสลัดพวกนี้แต่ดูเหมือนมันไม่ช่วยตีเลยนะมันไม่ตีให้เลยผลไม้ก็ไม่ได้ซึ่งตอนนี้เนี่ยเเวลามันก็ใกล้จะครบ2ชั่วโมงแล้วคิดว่าผมจะกลับไปสุ่มผลไม้ดีกว่า Random fruit รู้สึกได้ผลแมกมาซึ่งผลนี้เนี่ยก็ไม่น่าจะเก็บได้แล้ว6ชั่วโมงกับอีก7นาที ยังไม่ได้ผลไม้เลยเอ้าเจออีกไม่ทันได้ไปไหนเลย เอาผลไม้ดีๆมาเอาผลไม้มาไม่ได้นะ ต่อโอเคตอนนี้ผ่านมา6ชั่วโมงกับอีก19นาทีไปหาผลไม้ดีกว่าที่เกาะแรกโอเคเกาะแรกไม่มีไปเกาะอื่นต่อเกาะถั่วเลยแล้วกันไม่มีนะไปเกาะเค้ก ไปเกาะซานตาคลอสต่อไม่มีเกาะซานตาคลอสไม่มีเกาะเบอร์รี่เกาะช็อกโกแลตดูเหมือนจะไม่มีโอเคเกาะช็อกโกแลตไม่มีก็ไปที่เกาะ Haunted Castle
ผมทำคนอื่นตายไปแล้ว ผมก็ไม่มีอะไรมาก ผมก็มาตีต่อ แล้วก็ ตีจนกว่ามันจะตาย แล้วผมก็ได้เงิน10,000คอยดูเลย
เฮ้ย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 ผลโมจิเฮ้ยเฮ้ย ได้ผลโมจิโอ้โหผลโมจิโอ้โหผลโมจิผลโมจิ สุดโตไหนไหนดูสินี่ไงผลโมจิโอ้โห ไม่เสียแรงเลยวันนี้ไม่เสียแรงจริงๆที่ทำภารกิจนี้โอ้โห ดีใจมากได้ผลโมจิไม่คิดว่าจะได้นะเนี่ยโอเคแต่ก็ยังเหลืออีก3ผลนะไปที่เกาะท้ายที่เกี่ยวออกเรือผ่านไป6ชั่วโมงกับอีก31นาทีหลังจากที่ได้ผลโมจิมาก็เจอเรือผีแตกไป1ไม่ drop ผลไม้ แตก2ก็ไม่ drop ผลไม้6ชั่วโมงกับอีก42นาทีเจอเรือผี โอ้เรือ2ตัวด้วยว่ะโอ้โหตีไม่ทันสักลำเลยเรือแตกแล้วโอเคตอนนี้7ชั่วโมงกับอีก4นาทีผมมาเจอเกาะลับอีกแล้วโอเคเดี๋ยวผมจะไปหาคนขายผลไม้ ตอนนี้เข้าสู่ช่วงกลางวันแล้วฮะเริ่มจะมองเห็นแล้วเห็นกล่องแล้วคนขายอยู่บ้านไหมเฮ้ยเริ่มมาเริ่มมาข้างบนน่าจะไปดู เฮ้ยผลทีเร็กขายว่ะทุกคนซื้อดีไหมเนี่ย2.7 ล้าน โอเค warp กลับดีกว่าไม่ซื้อก็ไม่เป็นไรขอแค่ได้เห็นก็พอออกเรือเอาเฮ้ยตอนนี้7ชั่วโมง13นาทีเรือเกิด4ลำนี่ตรงนั้น1ลำตรงนี้3ตรงนู้นก็เป็นเกาะลับเมื่อกี้ผมเพิ่งเจอเกาะลับไปนะแล้วก็เกาะลับเกิดอีกแล้วโอ้โหแล้วดูดิเรือมาอย่างเยอะเรือผมมันจะไหวไหมเนี่ยโอเคถึงเรือจะแตกอย่างน้อยเราก็ได้มา1ชุดพอเรือแตกก็เหลือแค่ผลกับเกาะลับผมกับเกาะลับยืนประจันหน้ากันผมจะไม่ขึ้นไปแล้วนะเพราะว่าคืนนี้เนี่ยมันจะเป็นคืนพระจันทร์เต็มดวงและดวงอาทิตย์เนี่ยก็ใกล้จะตกดินแล้วออกเรือตอนนี้เนี่ยผมมาทันเวลานะโน่นดวงจันทร์ใกล้จะขึ้นแล้วโอเค11ดวงบวกกับของเก่าอีก4ก็เป็น25ดู
เอาล่ะในที่สุดตอนนี้มันก็ตายแล้ว ดีมาก ขอบคุณครับ
ผลไม้จะเกิดที่ไหนสอดส่องสายตาไปทั่วตรงนี้ไม่มีก็เปลี่ยนเกาะไปที่ Haunted Castle เฮ้ยอะไรอะไรเดี๋ยวอ๋อไม่ใช่เห็นขาวๆนึกว่าผลไม้ไปที่เกาะเท้าแล้วกันนะข้างบนไม่มีข้างล่างก็เหมือนจะไม่มีเลยนะไปที่เกาะกลางทะเลแล้วกันไม่เคยเจอผลไม้ที่ drop ในเกาะกลางทะเลเลยข้างบนก็ไม่มีไปต่อที่เกาะถั่วแล้วกัน โอ้โห นึกว่าไม่มีมันมาวางอยู่ตรงนี้เฮ้ยต้นไม้มันวางอยู่กลางเกาะขอเน้นๆหน่อยสิ โยนลงไป แล้วก็ออกเลยตอนนี้7 ชั่วโมงกับอีก40 นาที มันเหลือแค่2ผลสุดท้ายเองนะเอ้าแล้วก็โจรสลัดบุกปราสาทโอเคเรือโจรสลัดแตกก็กลับที่ปราสาท Sea Castle ครั้งนี้ลองเปลี่ยนอาวุธแล้วกันโพะโพะโพะปลายฟ้าฟาด หมุนหมุนหมุน
หลังจากนี้ก็จะเป็นการฟาร์มของผมด้วยนะ แล้วก็ไม่มีอะไรมาก
ก็
ฟาร์มไปเรื่อยๆ ไม่ต้องเบื่อ แล้วเดี๋ยวผมก็จะมาลงคลิปนี้บ่อยๆขึ้น แล้วผมก็จะพากให้นานขึ้น แล้วก็ดูต่อไปเลยนะครับ แค่นี้แหละ bye bye ดูต่อไปละ
เรียบร้อยแล้วแต่มันยังเหลือเวลาอีก10 นาทีก่อนที่ผมจะสุ่มผลไม้ได้อีกรอบอันนี้ถือว่าเป็นของแถมนะเจอผลไม้ ตอนนี้เลือดมันเหลือ900มันจะพอหรือเปล่าเรือผีมันเกิด โอ้ยวับกลับไปก่อนนี่นะนี่นะได้ผลเลยผลจะได้มันก็ได้ง่ายๆนะเอาตามเวลาไปที่ทะเลโยนมันลงไป มาตอนนี้เนี่ยครบ8 ชั่วโมงไปเป็นที่เรียบร้อยไอ้คนสุ่มผลไม้มาคุยกันหน่อยได้ผลทรายที่คล้ายๆกับเกลือทั้งหมดวันนี้เนี่ยผมใช้เวลาไป8 ชั่วโมงและผมเนี่ยก็หาผลไม้ได้22 ผลไปแล้วบ๊ายบาย โอเควันนี้เนี่ยผมเนี่ยจะมาหาโตกีตาร์หรือที่เขาเรียกกันว่ากีตาร์ของพี่ฟรุโคปฐมนาทีตอนนี้โจรสลัดก็มาบุกปราสาทผมก็เลยจะต้องมาปกป้องปราสาทซึ่งพี่พระสองคนนะเขากำลังแบบใส่กันนัวกันอยู่ตรงนี้เพราะว่าพี่เขาเจอหน้ากันไม่ได้พระสองตัวเนี่ยจะอยู่ถ้ำเดียวกันไม่ได้โอเค1 2 3โบะนี่ตัวสุดท้าย แล้วตัวมันก็มาในวินาทีสุดท้าย ซึ่งหลังจากที่ปกป้องปราสาทเสร็จแล้วนะผมก็จะไปที่เกาะเต่าเพื่อไปทำการสุ่มผลไม้ ผมได้ Dark Fruit เอามีคนใช้ไม้ไอเซนเกสุไอโรสโบแท็กไวโอเลต V1728 โอ้โหมาครบเลยสูตรมาครบเลย <laughs> ได้ผลมืดคนนี้เนี่ยเขาใช้สูตรแบบเต็มสูบส่วนผมเนี่ยเดินเข้าไปสุ่มแบบชิลๆได้ผล dark เหมือนกันโอเครู้สึกว่าจะถึงตอนกลางคืนแล้วนะผมจะไปที่เกาะกลางก่อนมุ่งหน้าเกาะเรือผี และแล้วก็ถึงเกาะเรือผีแล้วผมเนี่ยก็จะไป ที่หลุมศพหลุมศพอยู่นี่อธิษฐาน เอ้าไม่ได้อะไรเลยเหรอ ต้องลงมาดูตรงที่ monster ที่ชื่อว่า Living Zombie ปกติถ้ารับ quest ได้เนี่ยไอ้พื้นตรงนี้จะเปลี่ยนเป็นสีแดงเอ๊ะต้องย้ายเซิร์ฟอีกแล้ววะ โอเค ย้ายเซิร์ฟมาแล้ว โอ้โห โปรวิ่งกันให้ว่อน เอาอะไร เอาเดินด้วยเหรอ เดินทำอะไร น้อยครั้งนะที่จะได้เห็นคนมาเดิน act แบบนี้เนี่ยดูดิไอ้คนนี้มันจะเดินไปทำอะไร ตามติดชีวิตเด็กพระ เด็กพระเดินไปถึงไหนเนี่ย ชนกำแพงแล้วเนี่ยนายจะทำอะไร อ้าว reset ไปซะแล้ว โอเคย้ายเซิร์ฟ โอเค เข้ามาในเซิร์ฟใหม่ มีใครคนหนึ่งจะมา โอ้โห ย้ายเซิร์ฟเลย มา ถ้าเกิดว่าเจอโปรมาอีกเนี่ย ผมก็คงจะต้องซื้อเซิร์ฟส่วนตัว เอ๊ะโปรเหรอ นั่นโปรใช่ไหมหมั่นไส้ โอเค เปิดเซิร์ฟส่วนตัวเล่นแล้วกัน เฮ้ย มันคิดเป็นรายเดือนเหรอ 200 Robux ต่อ1เดือน ขอลองดูสักครั้งแล้วกัน ชื่อเซิร์ฟเวอร์ออไรคุณซื้อ Bloxfruits เซิร์ฟเวอร์ส่วนตัวจากเกมเมอร์ Roblox ในราคา 200 สำเร็จเรียบร้อย สวัสดีโครงกระดูก เมื่อไหร่จะเป็น full moon เหรอ โครงกระดูกไม่ตอบนะ ไม่ตอบ ไม่ตอบเหรอ ไม่ตอบเหรอ โอเค ระหว่างนี้ผมก็จะวิ่งตลอนตลอนไปดีกว่า วิ่งตลอนไปเรื่อยๆนะ มันอาจจะเจอผมมาก็ได้ มีภารกิจที่ต้องไปเจอผลไม้ ซึ่งมันอยู่ด้านหลังตรงนู้น ไหน ไหนไม่มีเลยผลไม้ไม่เกิดนะฮะ อะไร อะไรจะเข้าไปอยู่ในพุ่มไม้ทำไม เข้าได้ปะ เข้าไปใกล้หน่อยไม่ได้เลย กดเตะกดจับเดี๋ยวเจอตัวเลข2คือรอดีกว่า NPC แถวนี้ ปกติก็เห็นบ่อยนะ แต่พอมาเจอในเซิร์ฟส่วนตัวเนี่ย รู้สึกว่ามันจะวังเวงชอบกล เอ้า อยู่ๆก็หลุด เอาเฮ้ย เมื่อกี้มันยังกลางคืนอยู่เลยนะ เอ้ามาทำไมเป็นกลางวันแล้วมันเป็นจังไดมันเป็นจังไดนะ แล้วเมื่อไหร่บอสช้างจะเกิด บอสช้างมันหายไปไหนวะ ในเซิร์ฟส่วนตัวนะเฮ้ย มีใครเข้ามาตีบอสช้างในเซิร์ฟส่วนตัวผมมันหายไปได้ไง ผมรอไปแล้วนะ คืนหนึ่งพอผมหลุดออกจากเซิร์ฟแล้วผมเข้าใหม่ มัน reset เป็นแบบนี้หรอ เฮ้ยเซิร์ฟส่วนตัวอะไรเนี่ย งง ตัวหุ่นดัมมี่นี่ แล้วก็ไปคุยกับไอ้หลุมศพนี่ โอเคตอนนี้ก็ full moon เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ผมก็จะคุยกับหลุมศพเรากดอธิษฐาน บอกว่าอยากจะเล่นเกมหรือเปล่า อยากสิ เออ นี่มันเปลี่ยนเป็นสีแดงแล้ว แล้วตรงนี้เปลี่ยนเป็นสีแดงแล้วเนี่ย ซึ่งให้เราฆ่าพวกซอมบี้พวกเนี้ย 6 ตัว ต่อไปต้องเอา skill ของ ก็อ่อย skill กดขย้ำ เออสำเร็จ Excellent แปลว่าเยี่ยมมากโอเคขั้นตอนต่อไปก็คือกลับไปที่หลุมศพเมื่อกี้นี่แล้วทีนี้มันก็จะเห็นป้ายแบบนี้แล้วซึ่งเราจะทำการกดที่ป้ายแบบนี้นะเออเป็นสีขาวแล้วจากสีน้ำตาลเห็นไหมมันจะเปลี่ยนเป็นสีขาวแบบนี้ซึ่งเขาจะให้เรากดแบบนี้ด้านขวาสองอันด้านซ้ายหนึ่งอันด้านซ้ายหนึ่งอันแล้วก็ด้านซ้ายสามอัน สองแล้วก็ สามเออ ให้มันง่ายๆแบบนี้มาต่อไปเราก็ต้องไปที่ในปราสาทแบบนี้นี่ห้องนี้มันก็จะเปิดนี่เห็นไหมเอ้า หลุดหลุดชีวิตเศร้า เอาแล้วเข้ามาเป็นตอนเช้าแล้วจะทำได้ไหมวะเนี่ย เออประตูเปิดแล้วยังทำได้อยู่นะแล้วก็มาคุยกับนี่